ดร.ชาทีวีภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับไอ้หนุ่มหน้ามนคนประโคนชัยน้ำใจงามนามไพเราะ ชมดร.ชา ลอนะครับ ก็ก่อนไปทำงาน ก็ได้ติดตาม Facebook นะครับของบุรีรัมย์ชาวบุรีรัมย์ มีมาตรการเรื่องของการติดสติ๊กเกอร์ ถามว่าผมเดือดร้อนไหมผมเดือดร้อนสิครับเพราะว่า พอช่วงของต้นๆของการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสเนี่ย ผม ได้เอาลูกชายทั้งสองคนนั้น หนี โคโรนา หรือการแพร่ระบาดที่กรุงเทพเนี่ย ไปอยู่ที่บุรีรัมย์ไปอยู่ประโคนชัยกับลำปลายมาศ ก็กล่าวว่าถ้าเหตุการณ์สถานการณ์ดีขึ้น ก็จะเดินทางไปรับ บุตรชายทั้งสองคนกลับกรุงเทพมหานคร <laughs> ก็บันเดิมเป็นคนประโคนชัยนะฮะพูดภาษาเขมร นะฮะแต่ตอนนี้ลืมภาษาเขมรไปแล้วนะครับพูดไทยอย่างเดียว <laughs> โอเค เข้าไปที่ เฟซบุ๊กนะครับของ ชาวบุรีรัมย์ท่านหนึ่ง ก็น่าสนใจนะครับก็มีเรื่องของ มาตรการนะครับคำสั่ง ไม่ใช่ต้องเป็นคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัด กรณีเรื่องของผู้ใดเดินทางเข้าจังหวัดบุรีรัมย์ต้องกักตัวตามมาตรการป้องกันโรคระบาดณ สถานที่ที่ทางการจัดไว้ให้ <coughs> น่าสนใจน่าสนใจมาก ไอ้ด็อกเตอร์ มึงจะไปรับลูกแต่มึงต้องไปอยู่ที่บุรีรัมย์ก่อน14วันหรือถ้ามึงรับแล้วกลับเนี่ยญาติญาติ จะต้องถูกกัก14วันไหม น่าคิดน่าคิดเดี๋ยวมาดูกันที่มันเป็นยังไง ในเรื่องนี้ต้องขยายเพราะผมเป็นหนึ่งผู้มีส่วนได้เสีย จะต้อง ฟ้องเพิกถอน คำสั่งตัวนี้หรือไม่นะเดี๋ยวมาตามกันเดี๋ยวมาดูกันโอเค ครับกลับมาในช่วงที่2กับผมดร.ชาลอคุยกฎหมายให้ฟังกับดร.ชาไอ้หนุ่มหน้ามนคนประคนชัยน้ำใจงามนามไพเราะชมดร.ชากำลังวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของประกาศฉบับที่13ของ จังหวัดบุรีรัมย์ บ้านเกิดผมเองนี่แหละครับและลูกชายผม2คนก็อยู่ที่ บุรีรัมย์ด้วยจะไปรับนี่ก็จะลำบากอีกเลยว่าต้องรอให้ สภาวะฉุกเฉินหรือประกาศฉบับนี้หมดระยะเวลาเงื่อนเวลาเงื่อนไขก่อนหรือเปล่า <laughs> ยังต้องคิดอยู่เลย <laughs> เอามา ว่าข้อเมื่อกี้เนาะ คือเขาเอาสมมติอีกอย่างหนึ่งเอาสมมติเลยนะ ถ้ามีคนในครอบครัวนี่นะต้องเดินทางออกจากจังหวัดหรือ เดินทางมาจากจังหวัดหรือ ประเทศอื่นเอาเดินทางเข้ามาก่อน และไม่มีสติ๊กเกอร์การันตี ได้มาพักอาศัยถ้าตามขั้นตอนทุกอย่างเนี้ยก็จะไม่เกิดเคสแบบนี้เลยนะคุณก็สามารถดำเนินการนะไป14วันนะครับในกรณีกลับมาอยู่นะก็14วันตามกระบวนการไปแต่ทีนี้ ปัญหาก็คือว่า นะฮะ เมื่อ ในสติ๊กเกอร์ในบัตรประชาชนมีสติ๊กเกอร์และเวลาเดินทางออกนอกจังหวัด ต้องมีการแกะสติ๊กเกอร์ออกนะครับเพื่อออกไปทำธุระต่างจังหวัด แน่นอนนะฮะออกไปทำธุระนี่ย่อมเกิดความเสี่ยงภัยต่อการที่จะติดเชื้อจากจังหวัดอื่นอันนี้ข้อสันนิษฐานแบบนี้โอเครับฟังได้ แต่ การติดเชื้อเนี่ยมันจะมีโอกาสสักกี่เปอร์เซ็นต์ นะกี่เปอร์เซ็นต์ก็เป็นเรื่องของความเสี่ยงภัยอีกระดับหนึ่ง นะในการติดเชื้อแต่ความเสี่ยงอีกหนึ่งคือการเสี่ยงเมื่อเสร็จธุระและเดินทางเข้ากลับมาในเขตจังหวัดบุรีรัมย์นะ เท่ากับ เมื่อตีความตามประกาศฉบับนี้คุณเป็นบุคคลนอกนะครับเป็นคนบุรีรัมย์ออกไปข้างนอกและเข้ามาต้องมีการดำเนินการตามประกาศฉบับนี้หรือไม่ นะ เพื่อให้ได้สติกเกอร์และก็ไปกักตัวและการกักตัวตามประกาศฉบับ13นะครับเขาบอกว่าถ้าใครเนี่ยฮะที่จะผมอธิบายมาแล้ว แต่มันก็คือเรื่องของกระบวนการ process ที่ผมโพสต์ ให้ดูข้างใน ให้ดูในวิดีโอด้วยครับจะได้ชัดเจนไป14 วัน นะครับก็อายุ15 ปีขึ้นไปนะครับอาศัยอยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์ไม่ว่าจะมีภูมิลำเนาอยู่ที่ใดก็ตาม นะครับรับสติ๊กเกอร์จากกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะติดไว้ที่บัตรประชาชนนะครับหากท่านเดินออกนอกจังหวัดก็ให้แจ้งเจ้าพนักงานหรือเจ้าที่ตำรวจดึงสติ๊กเกอร์ออก เมื่อเดินทางเข้ากลับมาเข้าที่บุรีรัมย์ก็ต้องกักตัวที่บ้านได้ เมื่อกักตัวครบ14 วันที่บ้านหรือที่เจ้าหน้าที่กำหนดจึงจะได้รับสติ๊กเกอร์ นะหากฝ่าฝืนต้องปรับไม่เกิน 20,000 บาท โอเคชัดเจนอันนี้ มีข้อมูลชัดเจนนะฮะเห็นแล้วเห็นประกาศแล้ว นะฮะแล้วด่านที่จังหวัดบุรีรัมย์มีกี่ด่าน สรุปแล้วรวมแล้วทั้งหมดทั้งมวล นะครับ local quarantine นะครับสถานที่จัดเก็บกักตัวกักกันตัวนะครับมีทั้งหมด207แห่งทั้ง23อำเภอ ผู้ที่ต้องกักตัวเพื่อเฝ้าระวังตามการแพร่เชื้อตามมาตรา14วันเนี่ย สามารถกักตนเองที่บ้านได้ที่พักของตนเองแต่ต้องมีการหลีกเลี่ยงในการที่จะ แต่หากต้องการที่จะหลีกเลี่ยงการกักตนเองจาก ทั้งครอบครัวลดความเสี่ยงของสมาชิกในครอบครัวก็สามารถที่จะไป เข้า local quarantine ได้นะครับว่ากันไป ต่อไป ครับสถานที่ กักกันตัวใกล้บ้านนะครับ local quarantine ก็มีตั้งแต่บุรีรัมย์โนนดินแดงลำปลายมาศพระพลาชัยสตึกชำนิบ้านใหม่ชัยพจน์โนนสุวรรณนาโพประคำละหันทรายพุทธไทยสงฆ์บ้านกรวด โอ้โหอย่าบอกว่าผมเป็นคนที่ไหนนะครับดูรอเรือผมชัดเจนอย่างนี้หนองหงห้วยราช ประโคนชัย ประโคนชัยก็มีทั้งห้องสมุดประชาชนว่ากันไปเดี๋ยวผมโพสให้ดู อันนี้คือ local quarantine โอเค สรุปแล้วเนี่ยจะไปรับลูกในเดือนนี้ก็เดือนพฤษภา ไม่ได้ถ้าไปรับปั๊บเนี่ยญาติ โดนกักตัว14วัน ญาติ จะถูกดึง เรื่องของสติ๊กเกอร์ออก นะ ก็อันนั้นก็จะเป็นในทางปฏิบัติแต่เรื่องของการเข้าออกไปกับเช้าไปเย็นกลับหรือคนข้างใน เขาออกไปทำธุระข้างนอก ตรงนี้จะมีวิธีปฏิบัติอย่างไร อ่ะมาดูข้อ4ประเด็นข้อ4สำคัญไฮไลท์มันอยู่ตรงข้อ4เนี่ย บุคคลที่อยู่ในครอบครัวใดแม้จะมีเครื่องหมายการปลอดเชื้อโคโรนาไวรัสนะไอสติ๊กเกอร์ หรือไม่ก็ตาม หากให้ผู้ที่เดินทางมาจากจังหวัดอื่นหรือประเทศอื่นใด ตามประกาศ โรคติดต่อ จังหวัดบุรีรัมย์ข้อที่ฉบับที่4ข้อ1ข้อ2ฉบับที่5ข้อ1ข้อ2เข้ามาพักอาศัยในครอบครัวของตนในจังหวัดบุรีรัมย์ ให้ถือว่าทุกคนของครอบครัวนั้นเป็นผู้สัมผัสโรคติดต่อตามมาตรา4แห่งพรบโรคติดต่อ2558ให้เจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ มีอำนาจดังนี้ 1. ออกคำสั่งให้ทุกคนในครอบครัวนั้นกักตัวเอง ในบ้านพักอาศัยหรือสถานที่ที่เจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อกำหนด หรือสถานที่แนบท้ายประกาศฉบับนี้หรือประกาศ ต่อไปในภายภาคหน้า 2. ห้ามบุคคลในครอบครัวนั้นออกนอกพื้นที่กักกันตัวเองจนกว่าจะครบ14วันหรือได้รับการตรวจยืนยันการ ทางห้องปฏิบัติการว่าพ้นระยะติดต่อของโรคแล้ว 3. บุคคลใดมีสติ๊กเกอร์บนบัตรประจำตัวประชาชนหรือหนังสือเดินทางกรณีเป็นบุคคลต่างด้าวนะ หากเดินทางออกนอกจังหวัดบุรีรัมย์ให้เจ้าพนักงาน ควบคุมโรคติดต่อดึงสติ๊กเกอร์ ออกและเมื่อเดินทางกลับเข้ามาในจังหวัดบุรีรัมย์ผู้นั้นจะต้องเข้าสู่กระบวนการกักตัวตามระยะเวลาตามที่ ท้ายประกาศฉบับนี้ หรือจะประกาศต่อไปในฉบับหน้าโอ้โหเขียนกฎหมายเผื่อไปอนาคตด้วยไม่ใช่ปัจจุบันนะเอาอนาคตด้วย โอ้โหนะฮะ นี่คือปัญหาของการใช้ดุลพินิจอาจจะเลยหรือใช้อำนาจ ตามอำเภอใจ คุณจะมีมาตรฐานยังไงว่า นะครับบังใช้กับประชาชนได้ทุกคนได้อย่างเท่าเทียมกัน คนที่ยังไม่ปิดยังไม่ทำงานหรืองานไม่ปิดหรือยังทำงานปกติต้องเดินทางเข้าออกเนี่ย นะ ข้อ4ข้อ5เนี่ยฮะ ข้อ5เนี่ย มันเป็นอุปสรรคในการบังคับใช้กฎหมายในการตีความกฎหมาย นะ อันนี้โดนทุกคนเป็นข้าราชการ นะครับถ้าอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะต้องออกไปทำงานที่ จังหวัด ที่โคราชแล้วกันนครราชสีมา ต้องไปกลับทุกวันเนี่ย ต้องทำยังไง แล้วถ้าเขาเนี่ยถูกดึงออกดึงเข้าดึงออกอ่ะ อันนี้เรานี่เอาราชการนะเอาคนที่ทำงานราชการนะเพราะราชการเนี่ยจะมีเทคนิคในการที่จะได้รับการผ่อนผันอารมณ์อร่วยกันเยอะ แต่ถ้าเป็นประชาชนเนี่ยค่อยว่าเดี๋ยวไม่ว่าเคสต่อไปเคสของข้าราชการเนี่ยอ่ะแน่นอนเนี่ย คือทุกคนเนี่ยถ้าคุณตีความว่านอกบุรีรัมย์นั้น เป็นเชื้อโรคเราตีความแบบ มองโลกในแง่ร้าย นะ นอกบุรีรัมย์นั้น เป็นเชื้อโรคหมด แล้วคนในบุรีรัมย์ได้รับสติ๊กเกอร์คือคนที่ปลอด ในการการันตีในการันตีว่าปลอดแต่พอเดินออกไปปั๊บเท่ากับไปสัมผัส กับแหล่งเชื้อโรคนะพอเข้ามา ก็มีโอกาสติดเชื้อโรคเช่นเดียวกันถ้าคุณสันนิษฐานว่ารอบบุรีรัมย์คือแหล่ง เชื้อโรค นี่นะ ข้าราชการเนี่ยทำงานไปทุกวันก็มีโอกาสต้องตรวจทุกวันสติ๊กเกอร์เข้าออกทุกวันนะครับไม่ได้กักตัวไหมต้องกักตัว14วันเหมือนกับทางประชาชนไหม แต่ครอบครัวของข้าราชการเนี่ยจะต้องกักตัวไหม บังคับใช้กฎหมายเหมือนกันไหม มาดูเคสของประชาชนนะครับในกรณีดังกล่าวนั้นก็ต้องถูกตรวจทุกวันทุกวันทุกวันนะครับกักตัว14วัน หรือกักตัวต่อเนื่องเลย <laughs> ความผิดกรรมหนึ่ง <laughs> นะกักตัว14วันพอออกไปทำงานวันที่2อีกกักตัวอีก14 14 14หรือรอ14ทีเดียวแล้วหมดขอบเขตหมดกำไร14 14 14ไปเรื่อยๆเหรอ อันนี้ผมตีกฎหมาย แบบชาวบ้านนะ ตีแบบไม่ได้คิดอะไรมาก หรือจะตีความว่า ครอบครัวนั้นห้ามออกนอกบ้านเลยถ้าคนในครอบครัวไปทำงานต่างจังหวัดได้ต้องเข้าออกทุกวันเนี่ยครอบครัวนี้ห้ามติดต่อใครเลย หรือครอบครัวนี้ให้ย้ายไปอยู่ที่local quarantine เลย แบบนั้นหรือไม่ โอ้ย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 นี่คือเรื่องของปัญหาในการตีความกฎหมายในประกาศฉบับนี้ ท่านเนวินไม่ต้องเรียกผมไหมนะ อันนี้ผมตีความตามตัวประกาศเลยนะ มัน นะ แต่คือยังไงในเดือนพฤษภาเนี่ยผมไม่ไปรับลูกแน่นอน ผมเชื่อว่าถ้าเมื่อไหร่ที่บุรีรัมย์ ยังมีมาตรการแบบนี้ นะครับก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ดีแต่ว่าปัญหาในของการตีความในข้อ5เนี่ย มันตีความได้หลายทาง มันตีความทำให้เจ้าที่นั้นใช้ดุลพินิจที่เกิน ถ้าไม่มีคุณธรรม ก็อาจจะมีเรื่องของการใช้นิติศาสตร์มากกว่ารัฐศาสตร์ นะก็จะมีปัญหาในการ เกิดเรื่องของการ บาดหมางกันระหว่างเจ้าที่กับประชาชนได้ คือถ้าผมเนี่ยให้ลูกชายผมอยู่นั่นอยู่แล้วนะครับผมถ้า กรุงเทพเนี่ยยังไม่เคลียร์ยังไงผมก็ไม่ไปรับลูกชายกลับมาเพราะเราก็เป็นห่วงใยเรื่องของสวัสดิภาพ นะครับเรื่องของอนามัยของ เด็กๆอยู่แล้ว ก็หลังพฤษภา นะครับก็ถ้าไม่มีการต่ออายุอีกนะ <laughs> ถ้าต่อไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นปีก็ต้องเขาอยู่นั่นแหละเป็นปีนะครับสถานการณ์ไม่ดีขึ้นก็ ต้องทำใจแต่ ข้อ5ตามประกาศ คำสั่งฉบับนี้ ไปดำเนินการนะครับชี้แจงตามประกาศของคณะกรรมการโรคติดต่อบุรีรัมย์เนี่ยนะ จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยไปทำความเข้าใจกับข้อ5ให้ชัดเจน นะข้อ5ถ้าตีความเป็นกันแบบนี้ โอ้โห เจ้าหน้าที่กับประชาชนทะเลาะกันตาย นะเชื่อหัวไอ้เรื่องเถอะ <coughs> และจะเป็นช่องทางหนึ่งถ้า เจ้าที่นั้น มีการจับกลุ่มแล้วบอกว่าเฮ้ย อยากโดนปรับ20,000ไหม อันนี้ผมคิดเอง ผมคาดการณ์ ถ้าไม่อยากโดนคุยกันได้นะ สติ๊กเกอร์เอาไหม ให้ไม่ถึงได้มีข่าวทุจริตเรื่องของสติ๊กเกอร์ ในจังหวัดบุรีรัมย์ นี่ เขามองเห็นว่าข้อ5เนี่ยเป็นปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับทางด้านของประชาชนที่อยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์ที่ต้องเข้าออกเพื่อไปทำงานนอกจังหวัดบุรีรัมย์ ต้องเดินทางไปทำธุระนอกบุรีรัมย์ นี่คือเป็นปัญหาที่มันทำไมถึงมีกระบวนการทุจริตสติ๊กเกอร์ หา รายได้หรือหาช่องว่างจากสติ๊กเกอร์นโยบายคิดดี แต่วิธีการปฏิบัติ มันอาจจะทำให้เกิดปัญหา ของประชาชนกับเจ้าหน้าที่ได้ โอเคนะ ผม ดร.ชาลอไอ้หนุ่มหน้ามนคนประคนชัย น้ำใจงามนามไพเราะชมอดร.ชาลอขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ